สวัสดีค่ะ มาดูการเยียวยามาตรา สามสิบสาม กันนะคะ สำหรับเงื่อนไขโครงการมาตรา สามสิบสาม นี้นะคะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย สอง เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สาม ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาทนะคะ ก็มาดูไทม์ไลน์ของโครงการมาตรา สามสิบสาม กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม และตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สอง ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลการคัดกรองวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สาม กดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สี่ ได้วงเงินผ่านเป๋าตัง หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนาคม และวันที่ ห้า และวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายในโครงการเราชนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทีนี้ก็สบายใจกันแล้วนะคะว่า สำหรับคนที่ ทำงานบริษัทหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะก็ตอนนี้มีมาตรา สามสิบสาม เรารักกันเยียวยาประกันสังคม สี่พัน บาทได้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมตัวลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงช่อง Sonya Variety ก็จะนำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ ก็ยินดีด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sonya Variety ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ